สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผมที่หมายตามเคยครับผมวันนี้เราทำอะไรกินกันง่ายๆครับวันนี้ผม ได้ปลาดุกมาจากบ่อครับผมได้ประมาณสามตัวสองตัวครับ วันนี้เราจะทำ ปลาดุกผัดกะเพราครับผม มาดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างครับ มีปลาดุกครับผม แล้วก็ใบกะเพราแบบเก่าครับผมใบแดงๆครับผมใบกะเพรา แล้วก็พริกขี้หนูกับกระเทียมตำครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้แล้วครับผม แล้วมาดูวิธีการปรุงด้วยครับ เราทำการใส่น้ำมันพืชลงไปครับ การใส่พริกกระเทียมลงไปครับ เราทำการผัดให้หอมก่อนครับผม กระเทียมเริ่มหอมครับผมทำการใส่เนื้อปลาดุกลงไปเลยครับ เราทำการเติมน้ำลงไปประมาณสักครึ่งแก้วครับผม พอเราเติมน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วเราห้ามคนมันเด็ดขาดครับผมทำการปิดฝาครับ ทำการเปิดฝาออกครับผม แล้วค่อยๆกลับครับ การเปิดฝาอีกรอบครับ ทำการใส่เกลือปลายช้อนชาครับ น้ำตาลทรายสองช้อนชาครับผม ฝาเขียวประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ใส่ซอสหอยนางรมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงนัวประมาณปลายช้อนชาครับผม การกลับเนื้อปลาอีกรอบครับ การครอบทิ้งไว้ประมาณห้านาทีครับผม เราทำการชิมครับผม อร่อยมากเลยครับผมเดี๋ยวเราใส่ใบกะเพราได้แล้วครับ ทำการใส่ใบกะเพราลงไปครับผม ที่เรียบร้อยครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ น่ารับประทานไหมครับผม ปลาดุกผัดกะเพราครับผมน่ารับประทานไหมเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันครับ เป็นไงบ้างครับน่ารับทานไหมครับผมปลาดุกผัดกะเพราครับผม เป็นไงครับควันโกโก้เลยน่ารับประทานไหมครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับ เผื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ